แม่แปรงขนให้นะครับ นิ่งๆ แม่แปรงขนแม่แปรงหางด้วยแม่แปรงหาง แม่แปรงหางด้วย แม่แปรงหาง เดี๋ยวแม่ทำกระรอกหางฟูแม่ทำกระรอกหางฟูด้วย ทำหางฟูให้กระรอกนะ ทำให้กระรอกหางฟู โอ้กระรอกหางฟูด้วย แปรงขนแปรงขนแปรงขนตรงนี้แปรงขนแปรงขนมาแปรงทางนี้มาแปรงทางนี้ แปรงขนแปรงขนแปรงท้อง แปรงขาด้วย เดี๋ยวแปรงขาก่อน แปรงแขนก่อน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  คันท้องคันท้องเร็ว เร็วคันท้อง แปรงแขนด้วย แปรงขนแปรงข้างนี้แปรงข้างนี้ด้วย แปรงข้างนี้ด้วยสิลูก ข้างนี้